เอา
เอาข้าวคั่วด้วยนะคะ
เท่าไหร่คะ
คุณยายบอกเอาข้าวโพดด้วยไหมคะ
ทั้ง
เอาค่ะ
ข้าวโพดอยู่ไหนนะ
นี่ไง
ไม่เห็น
ข้าวโพดย่างด้วยนะคะเอาย่างด้วย
นี่ไม่ใช่
ข้าวโพดย่างด้วยค่ะ
ต้องทำนี้ นี่เอานี่แล้วก็มาย่างในเตานี้เลย
นะ
ข้าวโพดตก ข้าวโพดตกเลยอ่ะ
นี่
หนูก็ใช้ที่คีบสีเนี่ยใช้ที่คีบ
เอาไก่ย่างเลยค่ะ
เอาไก่มาย่าง มันมีหลายไก่
ไก่ตัวใหญ่
นี่หนูผิดด้านได้ นี่หนูผิดบ้านไม่ได้หรอก
นี่
ผิดได้
ขวัญวันนี้ของขวัญขายอะไรคะ
ถ้าขายเช่ประตูแล้วก็ขายเช่ต่อ
ขายอะไรนะ
ขายเช่ต่อแล้วก็ข้าวโพด
ข้าวโพดเท่าไหร่คะ
10 บาท10 บาทเลย หนูผิดด้านด้วยค่ะ
แม่ค้าร้องขายสิเร็ว ลูกค้าจะได้มาซื้อเร็วๆเข้า
อะไรดีคะ
ร้องดังๆค่ะ
นี่ค่ะพี่ทำให้ทวดน้อยเสร็จแล้วนะ
ร้องดังๆเร็ว
อะไรคะอ้าวขอโทษโตดเลยอ่ะ
อ่ะพี่บีมทำให้ทวดน้อยเสร็จแล้วของขวัญยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
เสร็จแล้ว
เอาเร็วใส่จานเร็ว
จานออกอันนี้ใส่
เอาใส่ถ้วยใส่ถ้วย เอาไปที่สองใบนะคะ
ๆเอาไปเสิร์ฟทวดน้อยเร็ว
ตั้งเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า เท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ ตัง
อ่ะได้ตังค์มาแล้วเก็บตังค์ใส่นี่ กินตังค์ได้ไงล่ะ
อ้วกออกมาดิอ้วก
เอาน้ำไหมคะ
อ่ะร้องขายเร็วๆร้องขายเร็วๆลูกค้ามาแล้ว
อะไรดีคะ
ร้องดัง
น้ำตาหนูลาหนูไปเล่นตาหมูอะไรดี
เอาอะไรดีคุณตา
ๆเอา
เอาอะไรดีคะ
เอาซาลาเปา
เอาอันไหนอ่ะอันใหญ่หรืออันเล็ก
เอาอันใหญ่ดู
จะเอาไส้นี้พี่บี ปลาขวัญย่างไส้ไข่ให้คุณตา
อ้าว
พี่บีย่างไส้
เอาไปกินได้หน่อยนะคะ
มันผมมีนี่ผม
ติดรถ
ของขวัญบอกเพื่อนๆก่อนวันนี้ของขวัญทำอะไรเร็วๆ
ที่ต่อแล้วก็
บอกเพื่อนๆก่อนเร็วๆ
แม่ค่ะดูหนูทำอันนี้ด้วยนะ
เอามาบอกขวัญบอกเพื่อนๆวันนี้เล่นอะไรคะ ของขวัญ
ตาเอาไปเสิร์ฟด้วย
แม่
นี่ขาย
กัน
ที่ขันแน่ค่
ของบอกเลย
เอามา
ะ
เล่นของเล่นอะไรบ้างบอกเพื่อนๆก่อนชี้เพื่อนๆดูเล่นอะไรบ้าง
ไปเสิร์ฟด้วยกัน
มีอะไรบ้าง
มีขันแน่แล้วก็มีหอบด้วยค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ
ฮะ
ไปเสิร์ฟไป
ซื้ออะไร
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเท่าไหร่คะ
บาท
ค่ะติดไว้ก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ซื้ออะไร
ไปเสิร์ฟ
อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน น้องเบม
ให้
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนอ่ะบ๊ายบายก่อนพรบ๊ายบายเพื่อนก่อน
บ๊ายบาย
บอกหนูขอเล่นของเล่นก่อนนะคะ
ขอเล่นของเล่นก่อนนะบ๊ายบาย